ธรรมะ นะสั้นๆในช่วงนี้นะเป็นเรื่องของการปรากฏ ขึ้นของโลก โลกที่เรารู้จักกันเนี่ย ไม่ใช่โลกนะที่ ภาษาอังกฤษนะเรียกว่า Earth นะแต่โลกที่กำลังจะกล่าวถึงเนี่ยเป็นโลกในทางธรรมนั่นคือโลกที่ปรากฏ นะ ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจนั่นคือโลก นะ เพราะฉะนั้นโลกที่ปรากฏในทางอายตนะ ทั้งหกนี้ นะก็คือการปรากฏ ของความเป็นทุกข์นะทุกข์อันเกิดจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมอารมณ์นี่คือการปรากฏแห่งโลก เพราะฉะนั้นการที่จะ ไม่เป็นทุกข์เพราะโลกมันปรากฏ นะต้องรู้แจ้งในความเป็นโลก ว่าโลกนั้นมีลักษณะ ความเป็นจริงอย่างไร อย่างเช่นโลกทางตา นะ เราก็ต้องรู้ชัดว่า ตานั้นเป็นสิ่งที่เกิดได้ดับได้ เป็นของไม่เที่ยงนะ รูป ก็เป็นสิ่งที่เกิดได้ดับได้ เป็นของไม่เที่ยง ความรู้แจ้งในรูปนั้นนะก็เป็นสิ่งที่เกิดได้ดับได้ เป็นของไม่เที่ยง เมื่อ ตาก็ดี รูปก็ดี ความรู้แจ้ง นะทางตาก็ดี เป็นสิ่งที่เกิดได้ดับได้ เป็นของไม่เที่ยงนะ เมื่อองค์ประกอบทั้งสามมันไม่เที่ยง ผัสสะนะทางตา มันก็ไม่เที่ยงเมื่อผัสสะทางตาไม่เที่ยง เวทนาอันจะปรากฏ เพราะผัสสะทางตาเป็นเหตุ มันก็ไม่เที่ยงเมื่อเวทนาไม่เที่ยง ตัณหาอุปทานภพชาติมันก็ไม่เที่ยง นั้นสิ่งใดที่มันไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็น อนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตานะ สิ่งนั้น ไม่ใช่ของเรา สิ่งนั้นไม่ใช่เป็นเรา สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่คือปัญญาที่จะปรากฏนะเมื่อตามเห็นความเป็นจริงของโลกนะที่ปรากฏแล้ว นะเพราะฉะนั้นการตามรู้ความเป็นจริง ของโลกที่มันปรากฏ จะทำให้เราเข้าใจความเป็นจริงของโลกเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของโลก ทุก อันเกิดจากโลกนะก็ไม่ปรากฏกับจิตเรานะเพราะฉะนั้น นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในโอกาสต่อไป